ทีนี้มาดูในส่วนของห้องครัวนะคะ นี่คือดีมาก เหมือนเดิมมาแล้วเพราะว่าปกติโรงแรมที่ไปพักเนาะ ก็คือ ไม่มีหรอก <laughs> ห้องครัวหรูหราหมาเห่าแบบนี้นะคะ นี่ แต่ถ้าจะเป็นโรงแรมก่อนๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่ห้องไม่ค่อยแพงนะพี่แก้วเนาะ
จ้ะ
คันเฮามาเองเฮากะเสียแบบว่าเอาห้องถึกๆแน่อหย่างสินะ แต่อันนี้บริษัทจ่ายให้พ่วนหน้า มีถังเหล้าเอ้ยมีถังใส่น้ำแข็งด้วยนี่
ถังเหล้า
<laughs> จากแต่กินแต่เหล้าเด้
ใช่ปะ
ดีค่ะ ดีมาก นี่ แล้วก็มาตรงนี้นี่ค่ะ ก็จะมีกระติกน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ ไมโครเวฟนะคะ ตรงนี้มีเตาไฟฟ้าให้นะคะ มีลิ้นชักคือแบบถ้าอยู่หลายๆวันอ่ะก็คือดีมาก อันนี้ก็คือมีที่ดูดควันให้นะคะ แต่ว่ายังไม่ลองใช้นะ อันนี้คือรีวิวล้วนๆนะคะ ก็คือที่เก็บของมีให้แบบเยอะมากจ้า นี่ คือคุ้มอะถ้าแบบเช่ารายเดือนก็คือแบบสะใจอะ โอเค ตู้เย็น ตู้เย็นนี่เย็นอยู่นะคะ แต่มันมืดๆไปหน่อยเพราะว่าไม่มีไฟ เป็นตู้เย็นรุ่นเก่าเนาะ อินเวอร์เตอร์อะไรก็ไม่มี มีน้ำให้อยู่ <laughs> สองอัน คือมันเป็นรุ่นเก่าเนาะ แต่ก็ถือว่าโดยรวมนะคะ ห้องพักราคานี้นะคะ แล้วก็ได้ห้องใหญ่ขนาดนี้ ก็คือ เพื่อนฉันพยายามที่จะแบบว่า โอนอัวกับทีวีมากค่ะ เพราะว่านางจะดูทีวีให้ได้ว่าสันทีวีเฮากับเป็นทีวีรุ่นเก่าเนาะ นี่ค่ะ
มันยังหาสัญญาณไม่เจอเลยอะไรวะ
โอเคคือจะดูทีวีให้ได้ จริงๆนางมีโทรศัพท์ไหมมีค่ะ
มีค่ะแต่แค่อยากดู
เป็นคน เป็นคนอย่างอ่ะมาในส่วนของ
ทีวี
อันนี้ห้องนอนค่ะ นี่ก็ดีจ้า ในห้องนอนก็จะมีทีวีให้อีกเครื่องหนึ่งนะจ๊ะ
โอ้ no
ดู ห้องใหญ่มากนี่ มีชั้นเก็บของมีอะไรเยอะแยะ เอาจริงๆ โดยรวมถือว่า ดีนะ คุณอะห้องน้ำ หรูหรามาก โอเค ใช่ห้องนะอันนี้ดิฉันเองค่ะ <laughs> ยังอยู่ในสภาพที่แบบว่าใส่ชุดว่ายน้ำอยู่ <laughs> มาแบบเปียกๆค่ะ เพราะว่า ข้างหน้าเราอะค่ะ มันคือชายหาดนี่ อันนี้ก็เป็นข้อดีของโรงแรม กันทาลีเบย์นะคะ อันนี้ไม่รู้ว่า pronounce เสียงถูกหรือเปล่านะคะ นะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะ มี ต่างๆให้นะคะสบู่ แชมพูครีมนวดอะไรให้อย่างนี้เนาะ นี่ค่ะผ้าเช็ดเท้า ห้องน้ำ นะคะ ห้องน้ำก็หรูหรามากค่ะ ใหญ่นะคะ สะอาดนะคะ โอเค คือแบบเก่าแหละ แต่ว่าก็สะอาดค่ะ โอเค แต่เพื่อนสาวรีวิวกินแล้วบอกว่า <laughs> กินอัพ แต่ก็โอเคนะสำหรับวราพรถือว่าโอเคค่ะ อันนี้อะไรอ่ะ มาดู นี่น่าจะเป็น built-in เฉยๆไหมอ๋อ ตู้เสื้อผ้าก็หรูหรานะจ๊ะ ได้ยินเสียงเพื่อนใช่ไหมคะ นางกำลังอนอัวอยู่กับ ทีวีต่อไป นี่ค่ะ โอเคค่ะ นี่เป็นที่นอน ชุบชุบ นี่ค่ะ นี่ค่ะ วราพรก็อยากจะกินอะไรที่แบบว่าอยู่ข้างหน้าชายหาดนะคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะพาไปลงไปดูชายหาดจ้ะ
เราไม่สามารถเปิดทีวีได้
โอเค
ใช่ รหัส
คนละห้องค่ะ อย่าไปยุ่งกับเขา โอเคนะ มีคนเคาะห้องเราเหรอคะ ไม่มีค่ะ โอเค โอเคค่ะ จบการรีวิว คุณประทับใจห้องนี้ไหมคะ
มากค่ะ
มากเนาะ โอเค
เหลืออย่างเดียวค่ะแต่ไม่มีอะไรกินกันเลย
ใช่ค่ะ เขาไม่ได้บอกว่าจะมีของกินให้เรา เราต้องไปหากินเอง
ใช่ค่ะ
ค่ะ โดยรวมนะคะ ห้องถือว่าดีมากนะคะ ก็คือมีทุกอย่างให้ครบเสร็จสรรพ นี่ถ้าเกิดว่ามาเป็นแบบครอบครัวใหญ่นะคะ มาพ่อแม่ลูกหรือว่าจะเป็นคู่ที่สวีทหวานแหววมาแบบเพื่อนฝูงเฮฮาปากิโกะ คือจะจัดปาร์ตี้นะคะ แต่ว่าห้องนอนก็
สงสัยจะโง่นะคะ
คือ
ทีวีเปิดไม่เป็น
เดี๋ยวค่อยถาม เดี๋ยวค่อยถามเนี่ยพี่แก้ว เดี๋ยวค่อยถามอันนี้โรงแรมมั้ง โอเคนะคะ รวมถึงห้องครัวด้วย โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวร้านอาหารค่ะ ทางบริษัทก็พาเราไปกินข้าวร้านอาหารทะเล ซื้อร้านนี้ยังกับพี่แก้ว
อะไรวะ อะไรซีฟู้ดอะไรแหลมแหลม แหลมอะไรวะ
อันนี้มากับเขาอยู่เนาะ
แหลมอะไรวะซีฟู้ดแหลม
เออ
แหลมอะไรสักอย่างนี่แหละ
ช่างมันเถอะพี่แก้ว ถ้าเพื่อนไปเราก็ไป
เออ เอาเดียว
<laughs> โอเคค่ะ จบการรีวิว
เป็น
บาย
คนทำไมโง่อย่างนี้